สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับครูเก๋นะคะในหมวดภาษาค่ะ วันนี้นะคะครูเก๋จะพาเด็กๆนะคะ มาผสมคำค่ะแล้วอ่านคำกันนะคะ ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราจะผสมคำโดยการนึกนะคะคำขึ้นมาเองนะคะเด็กๆอ่ะ ครูเก๋มีสระโอให้เด็กๆค่ะเอ๊ะถ้ามีสระโอเด็กๆคิดถึงคำว่าอะไรนะคะ ใช่แล้วค่ะคำว่าโรงเรียนนั่นเองนะคะโรงเรียนของเราน่าอยู่นะคะเด็กๆอ่ะ แล้วมีสระโอแบบนี้อีกเด็กๆคิดถึงคำว่าอะไรคะ คำว่า โอ่งใช่ไหมคะเด็กๆโอ่งนั่นเองค่ะ เอ๊ะแล้วมีสระโอแบบนี้อีกเด็กๆคิดถึงคำว่าอะไรคะ ลูกโป่งใช่ไหมคะเด็กๆลูกโป่งของเรา ที่เด็กๆชอบนะคะมีหลายสีมากมายเลยนะคะอ่า แล้วสระโอ เด็กๆคิดถึงคำว่าอะไรคะ คำว่าโบนะคะโบไว้ทำอะไรคะ เอาไว้ผูกผมอ่าหรือไม่ก็เอาไว้ ผูกกล่องของฝันใช่ไหมคะเด็กๆที่ใกล้จะมาถึงแล้วใช่ไหมคะปีใหม่นี้นั่นเองนะคะ เอ๊ะ แล้วสระโอนะคะเด็กๆคิดถึงคำว่าอะไรคะ คำว่า อ่าแล้วเราก็คิดถึงคำว่าโจ๊กใช่ไหมคะ ที่เด็กๆบางคนชอบทานนะคะ โจ๊กก็คืออาหารเช้านะคะ เด็กก็ทานอร่อยอร่อยตอนเช้าใช่ไหมคะลูก ค่ะ วัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้นะคะก็เพื่อเด็กๆนะคะได้ สะสมคำศัพท์ที่เพิ่มขึ้นนะคะ จากสระอะไรของเราคะสระโอของเรานั่นเองนะคะเด็กๆเด็กๆก็ลองไปฝึกผสมคำกันดูนะคะ